เอ้า คือได้กินผักกันจอง บักต้องก็มีเด้อจ้า สาวกสินกลับมาไทยละบ่ มาสิพามาย่างตลาดสด ร้านโชคดี ร้านขายของชำไทยในมาเลเซีย บ่มีผู้ใดบ่เคยมาข้อยว่า บรรยากาศในร้าน ป๊าด ใหญ่คักจ้า อย่าสิพาลูกพาผัวมานำเด้อ มันสิย่างหลงกัน หั้นสิว่า หลายคนที่เคยสงสัย เจ้าไปหาผักมาแต่ไส เจ้าคือได้กิน คนอยู่ไทยคือบ่ได้กิน ผันสิว่า บักข้อ บักแข้ง เห็ดหูหนอกหูหนู บักบวบ มะเขือเปราะ บักฮุ่ง ว่าแม่นตลาดเกษตรกาฬสินธุ์พุ้นละข้อยว่า อีตู่กระเพราโหระพา ป๊าด มีฮอดผักขาพุ้นเด้อ จังคักบ่ ย่างมาพ้อผักบุ้งแก้ว แล้วก็ผักเกษตรน้ำ จะแม่นงามคักซะ ผักกันจอง ผู้ใดอยากลองมาย่างฟีลตลาดสดแบบที่ไทย ที่นี่ไง ร้านโชคดีไทยขายของชำ ว้าย บักกอกป่า ซื้อไปตำบักหุ่ง ผักอีเลิศ กินบ่เปิดแม่นบักฟัก ถ้าไผบ่รู้จัก คิดว่าที่นี่ประเทศไทยแน่นอน พุ้นน่ะ มีฮอดหน่อไม้หวาน มื้อวานมื้อก่อนก็ได้บักลิ้นฟ้าไปกิน ฉันเริ่มสิวินแล้ว เอา หมู่เจ้าเชิญชมตามสบาย ตลาดบ่วายง่าย ขายตั้งแต่ 10 โมงฮอด 1 ทุ่ม อุ๊ยเธอ มีเครปด้วย เลือกเอาโลดอยากได้หน้าใด ต่อไปก็เลือกชมเบิ่งเองเด้อ มุมของแห้ง เนี่ย ว่าจะไม่พูด ว่าแม่นเคาน์เตอร์ครีมในเซเว่นหลายคัก เลี้ยวขวามาสักพัก ว่าแม่นสระบุรีเด้อจ้า มุมยาสามัญประจำบ้าน ไข่ห่านไข่ไก่ก็มีหมด โอ้ยเธอ มีฮอดข้าวดอกแตก อยู่ไทยได้กินกันบ่หมู่เจ้า แนวผสมเหล้าก็มีเด้อ โซดา สายมูก็มา มาลัยไก่จ๋า เอาไปแก้บน รู้สึกร้อนรน โอ้ย กะย้อนผัดไตอยู่นี่ ไปสิ ฟ้าวหนี นี่มาดูมุมเครื่องครัวนี่ ขันโตก เตาหมูกระทะ บะ มีฮอดเตาแจ่วฮ้อน ครกสากดากซ้อน ย่างฮ้อนละเด้อ พ่อใหญ่กับลูกว่ามาเมือว่าซั่น ห้วย อย่ามาแต่งเด้อ ผู้ใดบอกให้นำมา นี่ฉันพากย์แค่ครึ่งร้านเองจ้า มุมของสดข่อยพากย์บ่ทันได้หมดอยู่พ่อใหญ่ ไป ใครจะตำอะไรให้รีบมาตำ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ ย่างหน้าย่างหลังได้ไปละหญิง ย่างหาจนวิน ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอยู่ไสวะ เอ้า นี่ไง เจอแล้ว พี่น้องคนไทยแถวนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเด้อจ้า โชคดี